กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสมโภชน์ ทองโคตรครูโรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดังการนำเสนอต่อไปนี้ครับ
ตลอดการรับราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยยึดหลักการครองตน ครองคน และครองงาน ตามหลักสามรู้ คือ รู้กาลเทศะ รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง รู้หลักการทฤษฎี เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ โดยพิจารณาจากมาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์บริบทของชุมชน บริบทของโรงเรียน โดยข้าพเจ้าจัดการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนานในการเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่นอกเหนืองานสอน หน้าที่พิเศษอื่นๆได้แก่ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย เช่นดูแลเรื่องสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ดูแลอาคารสถานที่ และสาธารณูปโภคภายในโรงเรียน นวัตกรรมสนุกกับพละศึกษาด้วยกีฬาแชร์บอลที่ข้าพเจ้าขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เป็นนวัตกรรมลักษณะชุดแบบฝึกปฏิบัติ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่ข้าพเจ้าจัดทำขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียน และบริบทของโรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ ในการจัดการเรียนรู้ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นวัตกรรมสนุกกับพละศึกษาด้วยกีฬาแชร์บอล เป็นนวัตกรรมประเภทการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ประกอบสื่อการเรียนการสอน ซึ่งเป็นชุดแบบฝึกปฏิบัติ ประกอบไปด้วย แบบฝึกทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกลอดห่วง แบบฝึกทักษะการส่งลูกสองมือเหนือศีรษะ และแบบฝึกทักษะการยิงประตู มีลักษณะและจุดประสงค์ในการดำเนินกิจกรรมดังนี้ แบบฝึกทักษะการส่งลูกสองมือระดับอก มีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจใฝ่รู้ และเตรียมความพร้อมพื้นฐาน ความรู้เพื่อใช้ในการฝึกทักษะการส่งลูกสองมือระดับอก ตามแบบฝึกที่ครูกำหนดให้อย่างถูกต้อง เพื่อนำไปใช้ในการแข่งขัน แบบฝึกทักษะการส่งลูกสองมือเหนือศีรษะ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามจริง ตามแบบฝึกทักษะการส่งลูกสองมือเหนือศีรษะที่ครูกำหนดให้ สามารถนำไปใช้ในการแข่งขันจริงได้ แบบฝึกทักษะการยิงประตู จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียน เรียนรู้เรื่องทักษะการยิงประตู ทักษะการยิงประตูมือเดียว และทักษะการยิงประตูสองมือตามแบบฝึกที่ครูกำหนดให้ และสามารถนำไปใช้ในการแข่งขันจริงต่อไป
นอกจากนั้นนวัตกรรมสนุกกับพละศึกษาด้วยกีฬาแชร์บอลนี้ ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ให้แนวคิดและรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนของครูในโรงเรียน และแนวคิดนี้ทำให้นางสิริพรศรีอินสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างคนดี ด้านผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปี 2563 ในระดับดีเยี่ยม รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ศิลปะหัตถกรรม ระดับชาติ
ครั้งที่ 69
ณ จังหวัดสมุทรปราการ โครงการประกวดร้องเพลง พร้อมทำมิวสิกวิดีโอ เพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมาของกระทรวงศึกษาธิการ ครูผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงสะท้อนการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ถ่ายทอดผ่านบทเพลง เพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี โครงการพัฒนาครูแกนนำทักษะชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน สารเสพติด และภัยคุกคามทุกรูปแบบในเด็กและเยาวชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ข้าพเจ้าน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และผ่านการประเมินตามเกณฑ์หมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปีการศึกษา 2564